สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel intheair นะครับวันนี้เราจะมาแกะฟิลเตอร์ IG กันเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นฟิลเตอร์ IG นี่จะขึ้นรูปไว้ให้เป็นโทนฟิล์มแล้วก็มีความ grain หนักมาก แล้วก็เล่น sharpening หนักมากๆ แล้วก็โทนเนี่ย ถ้าตัวโทนเฉยๆ มันจะออกแบบเหลืองๆ เขียวๆ นิดๆนะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะสว่างมาก โอเคไปดูกันเลยว่าโทนนี้ปรับยังไงนะครับ
มาทุกคนมาเริ่มกันเลย ไป curve เลยอันดับแรก โทนนี้เราเล่น curve ด้วยแบบปังๆ เพราะว่าปรับเยอะอยู่ ประมาณนี้ อีกจุดหนึ่งตรงกลาง มันอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็อันนี้เป็นจุดช่องข้างบน ส่วนข้างบนนี้เราปล่อยไว้เลยไม่เป็นไร ที่เราดันตรงนี้เพราะว่าเราอยากให้แบบมันมีความแบบคล้ายๆ fade อะไรเงี้ยมีความอมเทา ทีนี้ไป curve สีแดงนิดหน่อย เราจะดึงตรงนี้ขึ้นนิดนึง ให้ติดแบบชมพูนิดๆ ทีนี้สีเขียวด้วยเหมือนกัน ประมาณอมเขียวหน่อยๆ แต่ไม่ต้องเขียวมากก็ได้ น้ำเงินเหมือนกัน มันจะแบบ เฮ้ย ดูไม่ต่างเลย แต่มีความต่างอยู่ ทีนี้ exposure เราจะบวกนิดหนึ่ง ประมาณสัก 20กำลังดี อันนี้บวกสัก 13 โอเค และไฮไลท์สัก 70 ปุ๊บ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 อ่ะ shadow เราจะบวกสัก 33 ไว้เนี่ย ดันขึ้นเลยแบบต้องกลัว อันนี้บวก 7 โอเค color เราจะบวก temp สัก 17 อันนี้บวกสัก 10 อันนี้บวกสัก 12 ลด saturation ลงสัก 26 เริ่มละ เริ่มมาละ color mix เนี่ย ไปที่สีส้มก่อน อันดับแรก บวก 7 ไปเลย เราอยากให้อมเขียวหน่อยๆ แล้วก็ดันให้ผิวสว่าง แบบปรี๊ด เออ สีเหลือง บวก hue สัก 20 luminance ลดลงสัก 28 อันนี้บวกสัก 9 สีเขียว ไม่เล่นนะ ไปสีอันนี้เลย ลดลงสัก 37 โอเค สีน้ำเงิน ลดตรงนี้สัก 20 สัก 16 โอเค ดันเลย color grading อันนี้เอาสัก 10 64 ประมาณนี้ mid tone saturation 10 และ hue อยู่ที่ 54 Highlight saturation 16 17 ประมาณนั้น Hue สัก 280 ได้แล้วนะ มาแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะ ทีนี้ไปที่ Effect Texture เนี่ย เยอะหน่อย สัก 70 กว่า 80 Dehaze ด้วย เพราะเราอยากให้ภาพแบบคมมาก Grain เนี่ย สัก 30 เอาเม็ดใหญ่ๆไปเลยนะ ทุกคนอย่าลืมแบบ เพิ่มเม็ดให้มันใหญ่ด้วยนะ เพราะว่าในฟิลเตอร์เนี่ยค่อนข้างใหญ่ ปรับ roughness ได้นะ ให้มันแบบว่า แนะนำว่าสุดเลยอะ สุดทั้งสองอันเลยอะ ก็จะแบบมีความคล้ายกับฟิลเตอร์มากขึ้นเนาะ ทีนี้ไปที่ detail กัน เราจะเพิ่มความคมเข้าไปอีก ด้วย sharpen เนี่ย 150 เต็ม max Detail ได้นะ ทุกคนไปบวกเพิ่มได้ มันก็จะแบบ เอ้ย มีความอันนี้มากขึ้น radius ได้ แต่แนะนำว่าให้มาปรับตรงนี้ masking นี่สัก 35 เหมือนฟิลเตอร์เลย ลดไฮไลท์ได้นะ ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย ผิวมันอันนี้ไปหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ย โอเค ประมาณนี้ทุกคน copy setting แล้วก็ไปวางได้เลย เห็นไหม เรียบร้อย
เป็นไงกันบ้างทุกคนอย่างจากที่แต่งไปแล้วเนี่ยเหมือนที่แยบอกเลยคือมันเล่น grain หนักมากๆ แล้วก็ sharpening เนี่ยค่อนข้างหนัก แล้วก็เป็นโทนที่ปรับยากอะส่วนตัวไอมองว่าปรับยากเพราะว่าใช้เกือบทุกฟังก์ชันที่เขามีเลย curve ทั้ง 4 curve เลย color grading เราก็เล่นนะครับ แล้วก็ mix ด้วย เป็นโทนที่ค่อนข้างยากแต่ว่าทำออกมาแล้วสวยไอชอบ ส่วนตัวไอชอบเนาะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับโทนนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับใครที่อยากใช้ฟิลเตอร์ นี้เดี๋ยวแอร์จะทิ้งลิงก์ฟิลเตอร์ IG ไว้ให้รวมถึงเจ้าของฟิลเตอร์ IG ด้วยนะครับผมไปตามใช้กันได้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย